สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องเรื่องเล่าเลขเด็ดนะครับทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีนะฮะเรื่องเล่าเลขเด็ดนะครับสำหรับในวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวดินะครับสถิติ6งวดติดนะครับเนาะงวดนี้ลงงวดแรกนะครับยังไงขอให้ลงงวดแรกเนี่ยขอให้เข้าขอให้มาขอให้ถูกกันแล้วกันนะครับเนาะถ้าชอบถูกใจก็นำไปซื้อนำไปจับท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะนะครับก็เข้ามาตั้งแต่วันที่นะครับ1มิถุนาแล้วนะครับสูตรคำนวณได้1กับ2วิ่งล่างมาทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยผลออกนะครับก็จะเป็นในที่42นะครับก็มาที่หลักหน่วย นะครับงวดที่2นะครับวันที่16นะฮะมิถุนา2กับ3ผลออกล่าง3 1นะก็มาในหลัก10แล้วก็1กรกฎาคม9กับ0ผลออกนะครับก็จะเป็นในที่ใน89นี่ก็มาในหลักหน่วยนะสลับมาหน่วยมา10มาหน่วย แล้วก็16นะครับกรกฎานะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่2 1นะก็มาหน่วยนี่ติดต่อกัน2งวดเลยนะครับแล้วก็วันที่1สิงหา3กับ4นะครับสลับในผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน46ก็มาในที่ในหลัก10นะครับแล้วก็ในวันที่16นะครับสิงหา8กับ9ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ใน2 8นี่แหละครับสำหรับในนะครับวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับยังไงวันที่นะครับ1กันยาเนี่ยนะฮะขอให้เข้าอีกถูกอีกขอให้ออกอีกแล้วกันนะครับก็มาดูนะฮะขั้นตอนวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะครับก็เข้ามาตั้งแต่ในงวดนี้แล้วนะฮะเนาะนะครับเข้ามาตั้งแต่งวดวันที่1มิถุนา ก็เอางวดก่อนเนาะนะครับ พฤษภาเนาะ16นะงวดก่อนหน้านะครับขั้นตอนสูตรก็นะครับง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราจะนำ ในที่ในหลักแสนนะครับ หลักแสนนี่จะคูณด้วย2ตัวนะครับ ก็คือคูณ5กับ9เลขคงที่ แล้วก็จะเป็นในที่ในหลัก10บนนี่จะคูณด้วย5หลักร้อยนะครับขออภัยเด้อนะครับเนาะบอกผิดนะครับ นะฮะแล้วก็ในหลัก10บนนี่จะคูณด้วย5มันไก่กันเนาะนะครับแล้วก็หลัก10ล่างนี่คูณ5แล้วก็8นะครับแล้วก็หลักหน่วยนี่ก็จะคูณด้วย5เนี่ยแบบนี้เลย งวดถัดไปก็คำนวณแบบนี้เหมือนกัน นะครับ2 5เป็น10 2 9เป็น18 6 5 30 9 5เป็น45 6 5 30 6 8นะครับก็จะได้ในที่ใน 8 0คูณอะไรได้0เนี่ย จับบวกกันนะครับ8บวกกันกับ5เป็น13 3บวกกันกับ8เป็น11ก็จะเป็น1ขั้นตอนตรงเนี้ยนะครับก็จะเพิ่มแต้ม จาก1ก็จะเป็น2ได้แล้วนะครับในเด่นล่างแค่นี้เลยนะครับ เนี่ยก็มา2นะมาในหลักหน่วย งวดถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับหลักแสนคูณ5กับ9หลักร้อยคูณ5 10บนคูณ5นะครับ10ล่างคูณ5กับ8แล้วก็หน่วยล่างคูณ5แค่นี้เลย นะครับ55นะครับ55เป็น25 59เป็น45นะครับ55เป็น25เนาะ95เป็น45 45 20นะครับ48เป็น32 25เป็น10นะครับเนี่ย ยังง่ายๆเลย5ก็5บวก5เป็น10 5บวก5เป็น10ก็เหลือ2ตัวเดียวแข่งๆนะครับก็เพิ่มแต้มเนาะนะครับก็2ก็จะเป็น3นะครับ ก็ผลออก3 1นี่ก็มาในหลัก10ถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับหลักแสนคูณนะครับคูณ5เนาะ5กับ9เนี่ย หลักร้อยคูณ5 10คูณ5 10ล่างคูณ5กับ8แล้วก็หน่วยล่างคูณ5 55เป็น25นะครับ59เป็น45เนาะ55เป็น25 50เป็น0 35เป็น15 38นะครับ3คูณ8ก็จะได้24นะครับ1 5ได้5เนาะ5บวก5เป็น10 5บวก5เป็น10ก็จะเหลือ4บวกกันกับ5ก็จะได้9สูตรบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0 8 9นะก็มาในหลักหน่วย เหมือนเดิมเลยนะว่าถัดมานะครับหลักแสน5 9หลักร้อยหลัก10หลัก10ล่างเนาะแล้วก็หลักหน่วย นะครับ45เป็น20นะครับ49ก็จะได้ในที่ใน36เนาะ55เป็น25นะครับ50คูณอะไรได้0 85เป็น40นะครับ88นี่ก็จะได้ในที่ใน64เด้อนะฮะแล้วก็59เป็น45จะบวกกันเนาะตัด5กับ5ไปก่อนเลยนะฮะก็6บวกกับ4ก็จะเป็น10ก็ได้0นะก็0บวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น1ก็ผลออก2 1นะก็มาล่างในหลักหน่วย ถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับในหลักแสนคูณ5กับ9นะครับหลักร้อยคูณ5หลัก10คูณ5นะครับหลัก10ล่างคูณ5กับ8หน่วยล่างคูณ5 35เป็น15นะครับ39เป็น27เนาะแล้วก็35เป็น15 35เป็น15นะครับ25เป็น10นะครับ82เป็น16นะครับ15ก็จะได้5นะครับ5บวก5เป็น10 5บวก5เป็น10ก็จะเหลือในที่7บวกกันกับ6 7บวกกับ6เป็น13นะครับแล้วก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4เนาะ ก็จะได้3นะครับกับ4นะครับเนาะนี่แหละนะครับก็ผลออก4 6เนาะก็มาในที่ในหลัก10นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในงวดถัดมาเนาะหลักแสน นะครับคูณ5กับ9แล้วก็หลักร้อยคูณ5หลัก10คูณ5 10ล่างคูณ5กับ8แล้วก็หน่วยล่างคูณ5นะครับ45เป็นซาวเดอร์นะครับ49เป็น36เนาะ นะฮะก็จะเป็นในที่0คูณอะไรได้0 45เป็นซาวนะ20นะ45 20 48นะครับ48เป็น32นะครับแล้วก็65 30นะครับก็จับบวกกันนะก็จะเป็นในที่ใน6บวกกันกับ2นี่ก็จะได้8นะสูตรบอกเพิ่มแต้มไปเป็น9นะครับเนาะผลออก28นะครับเนาะ งวดล่าสุดขอให้สูตรเข้าอีกเป็น7งวดติดแล้วกันนะครับเนาะหลักแสน5กับ9หลักร้อย5หลัก10บน5 10ล่าง5กับ8หน่วยล่าง5นะครับ0คูณอะไรได้0นะอันนี้ก็ได้0เนาะ85เป็น40 65 30นะครับ25เป็น10 82นะครับเป็น16นะ85 40ก็มีแต่0ตัด0แล้วก็0 0 0แล้วก็0ตัดไปแล้วก็เหลือ6นะฮะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น7นี่แหละนะครับล่าสุดเนี่ยครับ6กับ7 6กับ7สำหรับในวิ่งล่างจะมาในที่ในหลักไหนระหว่าง6กับ7ในงวดของวันที่นะครับ1กันยานะครับเนาะก็ให้เข้าเป็นงวดที่7งวดติดเลยแล้วกันนะครับสถิติในวิ่งล่างนะครับในตรงนี้ในสูตรนี้นะครับก็ให้มางวดแรกเนี่ย1กับ2นะ2นี่ก็ ไปในหลักหน่วย2กับ3เนาะ แล้วก็มาในหลัก10วันที่1กรกฎาคมนะครับก็9เนาะก็ไปในหลักหน่วย นะครับแล้วก็16กรกฎาคมนะครับก็1เนี่ยก็ไปในหลักหน่วยนะหน่วยมา2งวดติดๆแล้วก็1นะครับวันที่1สิงหาเนี่ยก็เป็น4เนาะ ก็มาในหลัก10แล้วก็วันที่16นะครับสิงหาเนี่ยก็8เนาะ ก็มาในหลักหน่วย นี่แหละนะครับสลับในสูตรนี้นะครับสถิติเดินดีนะ เนี่ยมันก็สลับมาตรงนี้เนาะอ๋อปึ๊บนี่วนมาอย่างนี้ก็ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นในหลัก10นะครับมาไม่มามีไม่มีออกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยววันที่1กันยายนนะฮะนี้รู้กันนะครับเนาะใครอยากได้ในสูตรไหนคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็หลายๆท่านนี่ก็รอติดตามในที่ในเลขทูปอยู่เนาะนะครับเนาะนะครับรอติดตามนะครับเร็วๆนี้ได้ดูกันนะครับสลับในที่ในเลขทูปนะเข้ามา2งวดติดๆแล้วนะขอปู่นะครับลุงก่อนที่นี่ก่อนใครเลยนะฮะเรื่องเล่าเลขเด็ดนะใครอยากได้กดติดตามช่องทางนี้ไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ